น่าจะเป็นว่างทอแล้วนี่ก็คือทางใต้สันเขื่อนเย็นไหมล่ะ เย็นปะ ครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮา EP นี้พาขี่รถเล่นไปทางบาละแนะไปทาง แถวสร้างเขาออกแล้วนะก็จะเติมน้ำมันเติมดีบ่ อ่ะเติมก็เติม เติมจัก200สวัสดีครับผม95 200สแกนจ่ายอย่าตกเถอะพอได้ออกทริปเดี๋ยวก็เข้าหนาวแล้ว มา ว้ายขับขี่ปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยหำหมวกกันน็อกใส่หมวกกันน็อกพร้อม เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายไปทางเขื่อนลำนางรองนี่แหละครับทุกคน ตรงไปกับลงเขาช่องตะโกทางหลวงหมายเลข348เหมือนเดิม พาเนี่ยทางเลี่ยงรถติดไปเขาช่องตะกิ่วก็ได้ แล้วเจ้าของรถอ่ะ ยังโทรหาคือบ่รับสาย โอ้ เอาอย่างนะเอาหาเก็บผักมาใส่กับต้มไก่เจ้าเห็นบ่ อย่างว่านัดกันยังโก้เงียบมิด ทางเข้าเขื่อนทำอะไรเนี่ยขุดวางทอบ่หรือจังไดน่าจะเป็นวางทอแล้วนี่ อึบอึบโอ้โห เอาระมัดระวังนี่คือทางเข้าเขื่อนลำนางรอง โรงงานดอยคำข้างหน้าซ้ายมือนี่ครับเพิ่นเฮ็ดเป็นอีหยังบุนี่สมัยก่อนนี่คือโรงงานดอยคำ แมคโครทหารเพิ่นขุดอีหยังนี่ เฮ็ดโรงงานอีกบ่หรือจังได นี่ โรงงานนี่ดีเลยเด้ เขื่อนลำนางรองด้านขวามือนี่ครับ มื้อนี้บ่ได้พาทุกคนเบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวไปเลย นี่ก็คือทางใต้สันเขื่อน ตรงไปก็เป็นทางตัน นี่ยังล่ะ รถห้างบ่อ๋ออันนี้ก็คือปราสาทหนองหงส์ ออกขวาออกขวาถ้าออกซ้ายเขาตลาดโน่นนี่แดงหรือไปทางหลวงหมายเลข348พุ่นละ เนี่ยตรงเนี้ยปกติสร้างจะออกทุกคน ที่ผมมาถ่ายสร้างข้ามถนนผมถ่ายอยู่ตรงนี้แหละ วันนี้ข้ามหรือยัง น่าจะว่าท่านได้ข้ามหรอกมื้อนี้5 โมงอ่ะ ประมาณ5 โมง นี่ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับฮะ โอ้ยพี่ทัดมาว่าไรดอกเดี๋ยวเหลืออีกคันหนึ่งเหลืออีกคันหนึ่ง ไป ไปออกไปเลย เนี่ยครับทางไป ช่องตะกิวถ้าตรงไปก็ไปงอนไก่ ไปบ้านกวดได้นะฮะถ้าจะออกขวา โอ้ มันยังล่ะ อ๋อลูกชิ้นโอ้ยคืออยากเลยวะ จากนี้ไปบ้านโคกเพก48 กิโลหรือว่าตาพญานั่นแหละครับทุกคนบ้านโคกเพก ครับถ้าตรงไปทางนี้ก็ไปช่องตะกิวหรือไปตาพญา ไปสักแก้วไปทางนั้นนะฮะเท้าเลี้ยวของหมู่บ้านนี้ บ่รู้ว่าบรรยากาศเป็นจังไดนะไอ้นี่ เชิญชวนจาก <laughs> ทีมงานนะฮะทำพี่นกเพิ่นสวน พาไปเบิ่งเป็นฝายน้ำล้นบอกเพิ่นว่าบรรยากาศชิวๆพอได้นั่งจิบเบียร์เย็นๆจังซี่นะ นี่ก็เป็นโรงเรียนมีบังเกอร์อ๋อนี่บังเกอร์ โรงเรียนบ้านลาดลักแดน อากาศเย็นเสยไหมเหมือนฝนเพิ่งหยุดตกไปแล้วอากาศก็เลยเย็นๆ อาจจะเอาหาเบ็ดมาตกปลาพร้อมเนาะ ว่าเสียรถลงไปจอดข้างล่างเดี๋ยวถอดรองเท้ากัน โอ้โหขาดสูง <laughs> โอ้มันน้ำมันก็ลึกอยู่ตัวนี้ คือบ่หันหน้าออกข้างนอก ฮะพี่นก พี่นก พี่นก คือบ่หันหน้ารถออกมาพี่ ฮะคือบ่หันหน้าออกมาพี่ไหม เออนั่นก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก เย็นไหมล่ะ เย็นปะ เย็นปะเย็น <laughs> เดี๋ยวไทยพี่โต้งอะรถต่ำๆน่ะ น้ำบ่สูง <laughs> น้ำบ่สูงมันร้อน จะถึงเด็กหน่อยปะล่ะ จอดข้างหลังนี่ก่อนได้พี่ต้องให้เด็กหน่อยเล่นน้ำก่อน
แบบเปียกตรงนี้ได้เลยค่ะ
ขี่รถมากินคุกกี้ครับพี่น้องมากินคุกกี้อยู่ในป่าฟังพุ่นกับเขมรแล้วทั้งหมด
เออจัก
เอา
ประมาณไม่ถึง10 โล
ปลาไปไหน
กินนมไม่เข้ากับหน้าเลย ไม่ดูหน่อย
เมนู โซดา บีทรูท
ของเสียไหมเนี่ย
ไม่เสีย apple cider นี่อร่อยอ่ะ
นะ ชน
อันนี้วะ
พี่เปิ้ล ชน เอา ครับผม เรามาดูช้างครับ เรามาดูช้าง ทุกคน บรรยากาศยามแลงอยู่นี่ดีดีก็ ครั้งแรกนะครับที่มาก็คือเดี๋ยวผมจะบอกตรงนี้มันก็คืออ่างเก็บน้ำต้นลำ อ่างเก็บน้ำต้นลำปะเทียนะตำบลหนองแวงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ สดชื่นมากเลยทุกคน ผมเห็นเด็กน้อยเล่นน้ำแล้วผมหนาวแท้แล้วนะครับตอนนี้ คุณนะ โอ้โห หนาววะละ หนาววะหนาววะ หนาววะบ่หนาวแต่ว่าข้างกระต่ายสั้นกัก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 แล้วบ่หนาวนี่นะ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ อากาศดีมากทุกคน อ่ะ คลิปนี้ EP นี้ก็ประมาณเนี่ยเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะขับรถ ซิ่งไปทางใดก็รอถ้าเบิ่งกับ ถนนไทยแลนด์ สดชื่นสดชื่น